ท่าแปลกๆมาแล้ว อันนี้มีหลายๆท่านบอกว่าเป็นท่าโยคะนะครับ เอาละ เอาละเบ่งเลยลูกเบ่งเลยออกเลยลูก แปลกหูแปลกตาไหมครับผมสังเกตกันดีๆนะครับ หนุ่มน้อยของเราเปลี่ยนไปแล้วจ้า อ้าวงาหายไปไหน งาหายไปไหนจ้า โดนแต่งหล่อซะแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยว ผมก็ลืมนะครับพ่อควานบอกผมอยู่นะครับว่าวันที่3นะครับว่าจะทำการ ตัดงานะครับเสริมหล่อให้กับหนุ่มน้อยนะครับ ผมนึกว่าวันนี้วันที่2เลยไม่ได้มานะครับ ไม่ พี่บอกเด้บอกว่าวันที่3แต่ผมนึกว่าวันนี้เป็นวันที่2นะครับ ก็เลยไม่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นไง สบายตัวขึ้นไหม สบายตัวขึ้นไหมจ๊ะ เบาละสิโล่งละสิ จอมโยกครับเลย ผมตั้งฉายาให้จอมซ่าในกกหลักนะครับเพราะว่าโรงช้างนะครับแต่ก่อนอยู่ด้านหลังผมนะครับ ฝีมือเขานั่นเองนะครับ ฝีมือเขานะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็จะเป็นโรงไม้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ ใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับได้พังทลายลง <laughs> ด้วยน้ำมือเขาเองนั่นเองนะครับผม เห็นไหมฮะ จะมา เป่าน้ำมนต์ให้ผมตลอดเลยนะครับเนี่ย จะมาเป่าน้ำมนต์ให้ผมตลอด โดนพ่อควานแกล้งก็โดนมาแล้วนะครับปล่อยเดินมาหาผมใช่นะครับ เนี่ยได้ยินเสียงเชือกอื่นก็ร้องลั่นเลย ซ่าเลยนะ แต่นี้ไม่รู้จักโยนของใส่นะครับ ยังไม่ค่อยรู้จักโยนของใส่เท่าไหร่สำหรับ พ่อหนุ่ม แฟนต้าซ่าในกกหลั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 กนะ พูดไม่ทันขาดคำ โยนแล้วนะครับ พูดไม่ทันขาดคำโยนของแล้ว อี บักหมอนี่เนาะเดี๋ยวโดนไม่เลียวเด้ เดี๋ยวโดนไม่เลียวเด้ บรรยากาศมาวันนี้ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับตกลงมานะครับเล็กน้อย แต่ถ้าจะมาหาเชือกนี้นะครับแนะนำนะครับต้องหาอาหารให้เขา เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับตัดหญ้าให้เขาก่อนบางส่วนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวมา ดูความทะเลนดูความน่ารัก อาจจะดูผอมนะครับ หรือว่ากล่องจอง <laughs> ผมเรียกว่ากล่องจองไปแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่า ป่วยบ่อยเหลือเกินนะครับ ปีที่แล้วก็4 ครั้ง 5 ครั้งได้นะครับ ปีนี้ก็ เพิ่งป่วยนะครับ ไปเมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวตัดหญ้าให้หนุ่มน้อยเราก่อน ไม่ให้กินนะครับ ดังๆสวัสดีสวยแล้ว ต้องหาอาหารให้เขาซากหน่อยนะครับ พอจะได้มีแรง เดี๋ยวเขาจะโมโหนะครับ ตัดออก มาก็ <laughs> เห็นไหมครับ โล่งเลยนะครับ งา คงจะ สบายตัวนิดนึงแหละครับผม เหมือนกับ เอ๊ะทำไมเบาๆไปนะครับ ประมาณนั้น อย่างที่บอกนะครับ ผมนึกว่าวันนี้เป็นวันที่2นะครับ ที่ไหนได้วันที่3แล้วนะครับ บอกควานก็บอกอยู่นะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะตัดงานะครับ ให้เขาตกแต่งนะครับ ให้เขา ไม่เป็นไรนะครับ มาเห็นตอนนี้ก็ ดูกันเอาเองครับ แปลกหูแปลกตาไปหรือเปล่านะครับ น้อย ไปแล้ว หันตูดให้แล้ว ไม่อยากโชว์แล้ว หันตูดให้เลย นี่ต้องมีลวดหนามนะครับ เพราะว่าโรงช้างน้องจะเล็กนะครับผม เลยต้องมีลวดหนามป้องกันไว้ เดี๋ยวเขาจะทำลาย เดี๋ยวจะพังลงมาอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้ม พระครูบุญมานะครับ แสนดีนะครับผม อยู่หมู่บ้าน20หลังนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับ หมู่บ้าน20หลัง หลังสุดท้ายเลยนะครับ เนี่ยเหมือนหนุ่มน้อยธันวานะครับ หุ่นเดียวกันนะครับ หุ่นเดียวกันป่วยบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่งาหนุ่มน้อยธันวาจะยาวกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นงาที่ใหญ่นะครับ ยาวช้านะครับ ส่วนน้องธันวาจะเป็นงาที่ ยาวเร็วเรียวนะครับผม ป่วยบ่อยจริงๆครับ ถ่ายท้องนะครับ ทำให้เขายืดตัวนะครับ สูงเร็วด้วยนะครับ แป๊บเดียวสูง ดูแข้งขายาวเหยียดกันเลยทีเดียว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มจะซ่าในกกหลักอีกแล้ว เริ่มจะซ่าอีกแล้วนะเราเนี่ย ซุ้มนี้ก็มีด้วยกัน4เชือกนะครับของ พี่ยันหรือว่าซุ้มพระครูบุญมานะครับ ก็รอลุ้นอีกหนึ่งเชือกเหมือนกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ จะหมานไม่หมานนะครับจะมีช้างเด็กให้เราได้รับชมกันหรือไม่ ผ่านมา23เดือนกันแล้วนะครับ รอลุ้นรอดูนะครับ หรือหลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับแม่พังสุภาพสยามช้างยิ้มนั่นเองนะครับ นางจะยิ้มสวยมากๆนะครับ ตัดออกนี้ดูใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย แต่งเสริมหล่อนี้ ดูใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าซ่าในกกหลักนะครับเนี่ย เจ้าซ่าในกกหลักเป่าน้ำมนต์อีกแล้วจะเป่าน้ำมนต์ให้อีกแล้วจะเป่าน้ำมนต์อย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับแม่สุภาพกันนะครับว่า ท้องเขาจะเป็นอย่างไรนะครับรอลุ้นกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นแม่ส้มโอครับผม แม่ส้มโอที่อวัยวะเพศนางตกลงมานะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ตกลงมาแล้วนะครับจะดีแล้วนะครับ น่าจะกินอาหาร อิ่มนะครับ แล้วนะครับพ่อควานน่าจะให้แล้ว นี่นะครับผมเชือกนี้นะครับ สำหรับแม่พังสุภาพ รอลุ้นกันนะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ไม่ขอให้อาหารเขาแล้วกันนะครับ มาดูหุ่นแม่นางกันจะเป็นอย่างไร23 เดือนแล้วนะจ๊ะ ไผ่ห้องคือพี่ ไผ่เสียงไผ่หลง พันล้าน แล้วสุภาพเดี๋ยวนี้เขาคือบ่ตื่น บ่ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่5 5นี่นะ ว้าว วันที่5 24 เดือนแล้ว วันที่5นี้ครับผมครบ24ครบ24 เดือนนะครับ แต่ก่อนนะครับแม่สุภาพถ้าได้ยินเสียงพันล้านร้องจะ ร้องตามกระวนกระวายนะครับมีอาการแบบ เป็นห่วงนะครับแอบรักลูกเขานะครับ นางรักช้างเด็กนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางจะหมานหรือไม่นะครับ เอาละ เอาละเริ่มละ ท่าแปลกๆมาแล้ว อันนี้มีหลายๆท่านบอกว่าเป็นท่าโยคะนะครับนี่ เอาละ เอาละเบ่งเลยลูกเบ่งเลยออกเลยลูก <laughs> เอาเบ่งเลยลูกเบ่งเลย เบ่งเลย เบ่งเลยจ้าเบ่งเลยออกเลย ออกเลยจ้าออกเลย นี่ครับผมเป็นท่าแปลกนะครับ นานๆครั้งจะได้เห็นนะครับนี่ สำหรับแม่พังสุภาพสยามช้างยิ้มสวย เอา ทำอะไรเอา เบ่งเลยลูกเบ่งเลย เบ่งเสียงตดนะสิครับออกมา ดูหุ่นนะครับดูหุ่นดูทรงนาง จะมาไม่มานะครับวันที่5นี้ก็24 เดือนนะครับผม รอลุ้นกัน ส่วนเต้าของนางนั้นก็ เต่งตึงนะครับ นางก็ผ่านการมี ช้างเด็กมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอดูครับผมจะเป็นอย่างไร นะครับกับแม่พังสุภาพสยามช้างยิ้มของเรา หมู่บ้าน20หลังหลังสุดท้ายเลยจ้า ดูครับดูหุ่นดูทรงนาง ยิ้มโชว์หน่อยเร็ว ยิ้ม ยิ้มหน่อยไม่ป้อนนะแต่จะยิ้มให้ดูไหม ยิ้มก่อน ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มยิ้มสวยกันแล้วยิ้มสวยแล้ว ยิ้มสวย ยิ้มสวยแล้ว เบิ่งทั่ว ไม่มีอาหารให้ไม่ยิ้มเลยนะจ๊ะยิ้มก่อน ยิ้มสวย ยิ้ม ยิ้มก่อนเร็ว ดูหุ่นนางครับผม แล้วท่าโยคะก็มาครับเนี่ย แม่พังสุภาพสยามช้างยิ้ม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับ มีอะไรสงสัยร่วมพูดคุยสอบถามกันได้อยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกันนะครับ จะขออาหารผมละไม่ให้ครับวันนี้ไม่ให้ เพราะว่านางน่าจะกินอิ่มแล้วนะครับอีกสักพักก็จะ ออกไปอยู่กกหลักด้านนอกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ EP หน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า